ก็นี่เลยนะผมตื่นเช้ามานะผมทางตัวรันก็ได้ทำการอัปเดตใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เข้าตัวรันไปแล้วเนี่ยนะครับมันขึ้นว่า Roblox อัปเกรดแบบนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถออกจากตัวรันได้เลยนะครับผมแล้วก็ทำการถอนการติดตั้งออกนั่นเองนะครับกดค้างนะครับผมแล้วก็ลากลงถังขยะแบบนี้นะครับผมกด confirm เพื่อลบออกไปได้เลยนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับผมให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่ลิงก์คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมมันก็จะเป็นลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดตัวรันนั่นแหละนะครับไปปลดล็อกลิงก์อะไรเรียบร้อยนะครับผมมันก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนเมื่อท่านผู้ชมมาถึงหน้าเว็บแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับผมก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะเจอลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดนะครับผมอยู่ สอง ช่องทางก็คือช่องทางหลักนะครับผมแล้วก็ลิงก์สำรองนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งผมก็ได้ทำการอัปเดตลิงก์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นเวอร์ชัน สองจุดหกเก้าศูนย์ นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งท่านผู้ชมสามารถเลือกดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมซึ่งผมจะเข้าไปที่ลิงก์สำรองแล้วกันนะครับก็กดเข้าไปนะครับผมมันก็จะทำการดาวน์โหลดให้เราแบบนี้เลยนะครับกดไปที่ detail หรือรายละเอียดนั่นเองนะครับแล้วก็รอมันดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับผมเมื่อทางไฟล์ตัวรันเนี่ยนะครับมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมกดคลิกเข้าไปที่ไฟล์ได้เลยนะครับแล้วก็กดไปที่ install หรือติดตั้งนั่นเองนะครับทุกคนกดไปที่ open หรือเปิดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีการอนุญาตการเข้าถึงไฟล์แบบนี้นะครับผมท่านผู้ชมก็สามารถกดติ๊กไปได้เลยนะครับแล้วก็กดย้อนกลับมาหนึ่งทีหลังจากนั้นเข้าสู่ระบบอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมเมื่อเข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็ลองเข้า map ใด map หนึ่งดูนะครับผมเมื่อท่านผู้ชมเข้ามาถึงแล้วเนี่ยนะครับมันก็อาจจะยังไม่สามารถใช้งานตัวรันได้นะเพราะว่าเราต้องหาคีย์ก่อนนั่นเองนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะสอนท่านผู้ชมหาคีย์แบบบายพาสละกันนะครับผมวิธีการหาคีย์แบบบายพาสนะครับท่านผู้ชมต้องมี Discord ผมก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะแปะ Discord ไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนั่นเองนะครับทุกคนก็ให้ท่านผู้ชมทำการกดไปที่ Receive Key นะครับผมหรือเพื่อทำการ Copy Link นั่นเองนะครับหลังจากนั้นให้ผู้ชมเข้ามาที่ Discord ของผมนะครับผมไปรับยศอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาที่หัวข้อ Delta ตรงนี้นะครับก็จะเจอลิงก์สำหรับการ bypass นะครับผมอยู่ สอง ห้องนั่นเองนะครับสำหรับใครเนี่ยนะครับผมที่เพิ่งเข้ามานะครับผมเห็นบอทมันปิดนะครับก็คือบอทตัวนี้นะครับผมจะมีเวลาเปิดปิดนะครับก็คือเก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนั่นเองนะครับทุกคนแต่สำหรับใครนะผมที่มียศนะครับผมก็คือเวลเก้านะครับท่านผู้ชมจะสามารถใช้งานห้องนี้ได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับซึ่งห้องนี้นะครับผมจะเป็นห้องบายพาสพิเศษนั่นเองนะครับที่การบายพาสนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมทำการนำลิงก์ที่ท่านผู้ชม Copy มาเนี่ยนะครับมาวางในห้องนี้ได้เลยนะครับผมมาวางแล้วก็กดส่งไปนั่นเองนะครับทุกคนแบบนี้นะครับแล้วก็รอบอทมันตอบสักครู่หนึ่งนั่นเองนะครับทุกคนเมื่อบอทมันตอบกลับนะครับผมเราก็จะได้คีย์มาแบบนี้เลยนั่นเองนะครับเราก็สามารถกดค้างนะผมเพื่อ Copy key ได้เลยนะครับแต่ถ้าหากเป็นในคอมก็กดคลิกขวานะครับผมแล้วก็กดคัดลอกข้อความแบบนี้ได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็กลับมาที่ตัวรันของเราได้เลยนะครับผมแล้วก็ในช่องตรงนี้นำคีย์ที่เรา Copy มานะครับมาวางแล้วก็กด Continue ปุ่มสีฟ้าได้เลยนะครับเพียงแค่นี้นะครับผมท่านผู้ชมก็จะสามารถใช้งานตัวรันได้แล้วนั่นเองนะครับผมนำสคริปต์นะครับผมมาใส่ในช่องตรงนี้กดปุ่มสีฟ้าเพื่อรันสคริปต์นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะผมสำหรับลิงก์ตัวรันผมก็จะแปะไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดให้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าผมขอตัวลาไปก่อนนะฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยละกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ